สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รอยร้าวในใจที่นี่ทุกบ้านมีความรักความรัก ความเจ็บปวดและความจริงที่รอให้คุณค้นพบไปฟังเรื่องราวของเรากันค่ะ ฉันรู้มาตลอดว่าสักวันความจริงต้องปรากฏ แต่ไม่คิดเลยว่ามันจะมาถึงเร็วขนาดนี้ เช้าวันนั้นแม่เรียกฉันไปพบในห้องรับแขกด้วยสายตาที่ทำให้ใจฉันหล่นไปอยู่ตาตุ่ม ความลับที่ฉันพยายามปิดบังไว้มานานแสนนานในที่สุดก็ถูกเปิดโปงออกเสียที ฉันยังจำเช้าวันนั้นได้ดีราวกับว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเสียงเรียกชื่อพิมพ์ จากแม่ที่ดังขึ้นจากห้องรับแขกมันไม่ใช่เสียงที่ฉันคุ้นเคย ไม่ใช่ความอ่อนโยนที่มักจะนำพาความอบอุ่นมาให้ในทุกเช้าที่ท่านชงกาแฟให้ฉันดื่ม แต่กลับเป็นเสียงที่แผ่วเบาจนผิดปกติ ทว่าแฝงไปด้วยน้ำเสียงที่ทำให้ฉันรู้สึกหนาวสะท้านไปถึงกระดูกสันหลัง ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างที่ฉันพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอดกำลังจะปรากฏขึ้นตรงหน้า หัวใจของฉันเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะตั้งแต่ได้ยินเสียงนั้น มันเต้นระรัวราวกับกลองที่กำลังถูกตีอย่างบ้าคลั่ง สัญญาณเตือนภัยดังลั่นในหัวฉันว่ามันถึงเวลาแล้ว ฉันก้าวเท้าเดินเข้าสู่ห้องรับแขกอย่างเชื่องช้า ทุกย่างก้าวรู้สึกหนักอึ้งราวกับมีหินผูกติดกับข้อเท้า บรรยากาศในบ้านที่มักจะเต็มไปด้วยชีวิตชีวาในยามเช้า วันนี้กลับเงียบสงัดราวกับไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอยู่เลย มีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศที่ทำงานเบาๆ กับความเงียบงันที่หนักอึ้งระหว่างฉันกับแม่ ความเงียบที่สามารถได้ยินเสียงหัวใจเต้นของตัวเองได้อย่างชัดเจน แม่นั่งอยู่บนโซฟาตัวโปรดของท่าน ตัวเดียวกันกับที่ฉันเคยซบไหล่ร้องไห้บอกเล่าความล้มเหลวในธุรกิจครั้งแล้วครั้งเล่า โดยหวังว่าจะได้รับคำปลอบโยนและความเข้าใจ แต่วันนี้สายตาของท่านที่มองมาที่ฉันมันว่างเปล่าไร้ซึ่งแววแห่งความอ่อนโยนอย่างเคย ราวกับว่าสายตาคู่นั้นไม่เคยมองฉันในฐานะลูกสาวผู้เป็นที่รักอีกต่อไปแล้ว แต่กลับเป็นสายตาของใครสักคนที่กำลังมองไปยังคนแปลกหน้า หรืออาจจะเป็นสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามและความผิดหวังที่ท่านพยายามเก็บซ่อนไว้ ในมือของแม่มีสมุดบัญชีเงินฝากเล่มสีน้ำเงินเข้มเก่าเก่าเล่มที่ฉันรู้จักดี รู้จักดีกว่าใครๆ เพราะมันเป็นสมุดบัญชีที่เก็บหอมรอมริบของครอบครัวเรามานานนับสิบปี เป็นหยาดเหงื่อแรงงานของพ่อและแม่ที่ตั้งใจจะเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน หรือเป็นทุนรอนให้ฉันได้เริ่มต้นชีวิต แต่มันกลับกลายเป็นเล่มที่ฉันได้แอบเอาไปถอนเงินออกมาครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อประคับประคองธุรกิจที่กำลังจะล้มเหลวของฉัน ภาพของมันในมือแม่ทำให้เลือดในกายฉันเย็นเฉียบไปหมดสันหลังวาบหวิวไปทั้งตัว ใบหน้าของแม่เรียบเฉยจนฉันแทบอ่านไม่ออกว่าท่านกำลังรู้สึกอะไรอยู่ แต่ความรู้สึกหนาวเหน็บมันซึมลึกเข้าไปในกระดูกของฉันทันที ความรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหยุดหมุน และทุกความลับที่ฉันพยายามซ่อนไว้กำลังจะถูกก็เปิดเผยออกอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป แม่ไม่ได้ขึ้นเสียงไม่ได้ตวาดอหรือใช้คำพูดรุนแรงแม้แต่น้อย แต่คำถามแรกที่หลุดออกมาจากริมฝีปากที่ซีดเซียวของท่านนั้น มันกลับเจ็บปวดกว่าดาบที่กรีดลงกลางใจฉันเสียอีกพิมพ์เงินจำนวนนี้ที่หายไป มันไปอยู่ที่ไหนลูก น้ำเสียงของแม่แผ่วเบาจนฉันแทบไม่ได้ยินแต่กลับคมชัดและหนักแท้นนพอที่จะเจาะทะลุความตั้งใจอันอ่อนแอที่จะปฏิเสธของฉันไปได้อย่างง่ายดาย ราวกับว่าทุกคำพูดของฉันต่อจากนี้จะไม่มีความหมายไวดดอีกแล้วพ่อแม่รู้ความจริงทั้งหมดอยู่แล้วและกำลังรอให้ฉันเป็นผู้สารภาพบาปออกมาเอง ความเจ็บปวดที่แทงลึกเข้ามาในใจจากการเห็นแววตาที่ว่างเปล่าของแม่ มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกบีบหัวใจอย่างชาชาฉันรู้ดีว่ากำแพงแห่งความลับที่ฉออันก่อร่างสร้างมาอย่างยากลำบากกำลังพังทลายลงตรงหน้าฉันแล้วอย่างสมบูรณ์ความรู้สึก สิ้นหวังถาโถมเข้าใส่จนอยากจะหลับตาลงและหายไปจากตรงนั้นเสียให้รู้แล้วรู้รอดอ แต่ฉันทำไม่ได้ฉันต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ตัวเองสร้างขึ้นมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ ได้เลยแม้แต่น้อย ทันทีที่คำถามของแม่หลุดออกมาสัญชาตญาณแรกของฉันคือการปฏิเสธ มันเป็นกลไกป้องกันตัวที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทุกครั้งที่ความล้มเหลวถาโถมเข้าใส่ ฉันมักจะสร้างกำแพงแห่งคำโกหกขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองจากความจริงอันโหดร้าย และจากสายตาผิดหวังของพ่อกับแม่ แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไปความเงียบสงัดในห้องลับ แขกถูกแทนที่ด้วยเสียงหัวใจของฉันที่เต้นรัวอย่างบ้าคลั่งในอกราวกับจะทะลุออกมา มันดังก้องอยู่ในหู จนฉันแทบไม่ได้ยินเสียงของตัวเองที่พยายามพูดแก้ตัวอย่างเลื่อนลอย เออคือว่ามันอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่พิมพ์ใช้ไปในธุรกิจบางอย่างค่ะแม่ เป็นค่าการตลาดที่ต้องลงทุนล่วงหน้า บางทีมันอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางดีนัก คำพูดของฉันขาดช่วงหายใจติดขัดพยายามรวบรวมสติที่กระจัดกระจายให้กลับมาอยู่กับตัว แม้แต่ตัวฉันเองก็ยังไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองพูดออกไป มันเป็นคำแก้ตัวที่ฟังดูไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย และน้ำหนักและปราศจากความมั่นใจใดๆ ฉันไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าสบตาแม่ ทำได้เพียงก้มหน้ามองปลายเท้าของตัวเองที่ยืนอยู่บนพรมผืนเก่า พยายามหลบเลี่ยงสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามและความเจ็บปวดของท่าน สายตาที่ฉันเคยเห็นมานักต่อนักเมื่อฉันทำให้ท่านผิดหวัง แต่ครั้งนี้มันหนักหน่วงกว่าครั้งไหนนเพราะมันคือเงินเก็บของครอบครัว เงินที่ท่านและพ่อหามาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานและความอดทน มือของฉันเย็นเฉียบเหงื่อแตกซ่านไปทั่วฝ่ามือ ความหนาวเย็นที่กัดกินเข้ามาจากภายนอกไม่ได้เกิดจากอุณหภูมิในห้อง แต่มาจากความกลัวที่เกาะกุมจิตใจฉันไว้แน่น ความกดดันในห้องนั้นหนักหน่วงจนฉันรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเบาบางลง หายใจเข้าออกได้อย่างยากลำบาก ราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังบีบรัดลำคอฉันไว้ไม่ให้สามารถเปล่งเสียงออกมาได้อีก ความรู้สึกอยากจะวิ่งหนีไปจากตรงนี้มันแรงกล้าเสียเหลือเกิน อยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ฉันทำได้เพียงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น แบกรับทุกสายตาที่มองมาด้วยความผิดหวัง แม่ไม่ได้เค้นถามอย่างดุดันท่านไม่ได้ขึ้นเสียงหรือแสดงท่าทีเกรี้ยวกราดไวดดเลย ท่านเพียงแค่นั่งมองฉันอย่างใจเย็นรอคอย ความเงียบของท่านมันน่ากลัวกว่าคำด่าทอไวดดเสียอีก มันเป็นความเงียบที่กดดัน กดทับทุกอย่างลงไปในจิตใจของฉัน ปล่อยให้ฉันจมดิ่งลงไปในวังวนของความรู้สึกผิดและอับอาย แม่มองมาที่ฉันด้วยแววตาที่สงบนิ่งแต่แฝงไปด้วยความเสียใจอย่างลึกซึ้ง แววตาที่ฉันรู้จักดีว่ามันหมายถึงอะไรท่านรู้ท่านรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว เพียงแต่รอให้ฉันเป็นคนพูดมันออกมาเองเป็นคนสารภาพบาปที่ฉันก่อไว้ด้วยมือตัวเอง นั่นต่างหากที่มันเจ็บปวดที่สุด ฉันพยายามอีกครั้งที่จะสร้างเรื่องราวขึ้นมาอีกครั้งเพื่อกลบเกลื่อน แต่เสียงของฉันสั่นเครือจนแทบจับใจความไม่ได้ เนื้อตัวของฉันเริ่มสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ ราวกับว่าร่างกายกำลังปฏิเสธที่จะเป็นเครื่องมือในการโกหกต่อไป ทุกคำแก้ตัวที่พยายามจะพูดออกมามันติดอยู่ที่ลำคอเหมือนมีก้อนแข็งๆมาจุกอยู่ตรงนั้นกำแพงป้องกันตัวที่ฉันพยายามสร้างขึ้นมาอย่างแน่นหนา เริ่มปริร้าวทีละน้อยฉันรู้สึกได้ถึงรอยแตกเหล่านั้นที่กำลังขยายตัวอย่างช้าๆเสียงสะท้อนในหัวบอกว่าพอเถอะพิมพ์พอได้แล้วมันเป็นเสียงของจิตสำนึกที่พยายอามจะฉุดดึงฉันกลับมาจากขอบเหวแห่งการโกหกที่ไม่มีวันสิ้นสุด ทุกวินาทีที่ผ่านไปในความเงียบนั้นมันเหมือนการทรมานที่ยาวนานนับชั่วโมง ฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกต้อนจนมุมไม่มีทางหนีไม่มีทางรอด และไม่มีหนทางใดที่จะสามารถปิดบังความจริงที่ชัดเจนอยู่ตรงหน้าได้อีกต่อไปแล้ว ความพยายามที่จะโกหกมันกลายเป็นความสิ้นหวังทุกครั้งที่ฉันพยายามจะพูดอะไรออกไป มันกลับยิ่งทำให้ฉันรู้สึกแย่ลงไปอีก ฉันเห็นความผิดหวังในดวงตาของแม่ที่ไม่ได้ถูกแสดงออกมาด้วยคำพูด แต่ฉายชัดผ่านความเงียบนั้นมันหนักหน่วงจนฉันแทบจะยืนอยู่ไม่ไหว เขาของฉันเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆราวกับว่าน้ำหนักของความผิดกำลังบีบคั้นให้ฉันต้องทรุดลงไปกับพื้นความหวังเล็กๆที่จะรอดพ้นไปได้มันเริ่มมอดดับลงไปทีละน้อยๆจนในที่สุดก็ไม่เหลืออะไรเลยนอกจากความว่างเปล่าและความรู้สึกผิดที่กัดกินจิตใจ ในที่สุดกำแพงแห่งการปฏิเสธที่ฉันพยายามก่อร่างสร้างมาอย่างยากลำบาก มันก็พังทลายลงอย่างสมบูรณ์ฉันรับรู้ได้ถึงสัญญาณแห่งการยอมจำนนที่เกิดขึ้นภายในใจ มันไม่ใช่การตัดสินใจแต่เป็นการหมดสิ้นซึ่งเรี่ยวแรงที่จะต่อต้านอีกต่อไปแล้ว แรงทั้งหมดที่มีมันเหือดหายไปจนหมดสิ้น เหลือไว้เพียงความเหนื่อยล้าทางจิตใจอย่างแสนสาหัส ฉันรู้ตัวดีว่าไม่อาจจะโกหกต่อหน้าแม่ผู้ที่เลี้ยงดูฉันมาได้อีกแล้วเพราะสายตาของทออันมันสามารถทะลุทะลวงเข้าไปถึงก้นบึ้งของจิตใจฉันได้ทุกครั้งที่ฉันพยายามจะบิดเบือนอความจริง ในที่สุดฉันก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ตัวเองได้สร้างขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง ไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม ในที่สุดกำแพงแห่งการปฏิเสธที่ฉันพยายามก่อร่างสร้างมาอย่างแน่นหนา ก็พังทลายลงอย่างสมบูรณ์ ความรู้สึกสิ้นหวังที่เข้าจู่โจมอย่างรุนแรงทำให้ฉันไม่อาจจะยืนหยัดอยู่ได้อีกต่อไป เรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีมันเหือดหายไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงความเหนื่อยล้าทางจิตใจอย่างแสนสาหัสฉันรู้ดีว่าไม่อาจจะโกหกต่อหน้าแม่ ผู้ซึ่งเลี้ยงดูฉันมาด้วยความรักและความทุ่มเทได้อีกแล้วเพราะสายตาที่เต็มไปด้วยครัว อามเจ็บปวดของท่านมันสามารถทะลุทะลวงเข้าไปถึงก้นบึ้งของจิตใจฉันได้ทุกครั้งที่ฉันพยา พยายามจะบิดเบือนความจริง ในที่สุดฉันก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ตัวเองได้สร้างขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง ไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม เสียงของฉันแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน มันเป็นเพียงเสียงกระซิบที่หลุดออกมาจากลำคอที่แห้งผาก แต่กลับดังก้องไปทั่วทั้งห้องรับแขกที่เงียบสงัดแม่ค่ะพิมพ์ขอโทษคำง่ายๆ เพียงไม่กี่คำแต่มันกลับเป็นคำที่หนักอึ้งที่สุดเท่าที่ฉันเคยพูดมาในชีวิต มันมาพร้อมๆกับหยาดน้ำตาที่ไหลรินออกมาอย่างไม่อาจควบคุมได้ ไม่ใช่เพียงเพราะความเสียใจที่ฉันได้กระทำลงไป แต่เป็นความรู้สึกผิดที่รุนแรงจนบีบคั้นหัวใจฉันจนเจ็บปวดไปหมด ฉันไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นไปมองแม่ฉันกลัว กลัวที่จะได้เห็นแววตาแห่งความผิดหวังที่ฉายชัดในดวงตาของท่าน เพราะฉันรู้ดีว่ามันคงจะเจ็บปวดเกินกว่าที่ฉันจะรับไหว ภาพของมันคงจะตามหลอกหลอนฉันไปตลอดกาล ความรู้สึกผิดแล่นเข้าจู่โจมอย่างรุนแรงพิมพ์คนนี้ทำอะไรลงไปอีกแล้ว คำถามนี้ดังก้องอยู่ในหัวของฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าฉันทำให้แม่เสียใจอีกครั้ง และครั้งนี้มันลึกกว่าเดิมหลายเท่าฉันไม่เพียงแค่ล้มเหลวในธุรกิจที่ฉันอ้างว่าจะเปย์ออนความสำเร็จที่จะทำให้ครอบครัวภาคภูมิใจ แต่ฉันยังได้แอบขโมยเงินเก็บของครอบครัวไป ด้วยความหวังโง่ๆว่าจะพลิกสถานการณ์ที่ย่ำแย่ให้กลับมาดีขึ้นได้ ความอับอายแผ่ซ่านไปทั่วทั้งตัวเรากับไฟที่เผาผลาญฉันรู้สึกเหมือนเป็นขยะที่ไร้ค่า เป็นความล้มเหลวที่แท้จริงของครอบครัวนี้ เป็นลูกที่ทำลายความเชื่อใจของพ่อกับแม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ว่าคำขอโทษจะหลุดออกมาจากปากฉันอีกกี่ครั้ง มันก็คงจะไม่อาจลบล้างความผิดมหันต์ครั้งนี้ไปได้เลยแม้แต่น้อย แม่ไม่ได้ตะคอกไม่ได้ตำหนิด้วยคำพูดรุนแรงดังที่ฉันคาดการไว้ แต่สิ่งที่ฉันเห็นกลับเป็นหยาดน้ำตาที่คอยอย่อไหลรินลงมาอาบแก้มที่เหี่ยวย่นของท่าน เสียงสะอื้นเอบาบาที่พยายามกั้นไว้มันดังยิ่งกว่าเสียงกรีดร้องไวดดในหูฉัน ความเสียใจของแม่มันหนักหน่วงจนฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงตรงหน้า มันเป็นความผิดหวังที่ไร้เสียงแต่กลับก้องกังวานอยู่ในหัวใจฉันไม่รู้จบ ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังบีบรัดหัวใจฉันจนแทบจะแหลกสลาย ฉันไม่รู้จะทำอย่างไรให้แม่หยุดร้องไห้ ไม่รู้จะพูดอะไรเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดที่ฉันเป็นคนก่อขึ้นมา ความรู้สึกที่ถูกต้อนจนมุมมันเจ็บปวดเกินกว่าที่จะอธิบายเป็นคำพูดได้ ฉันยืนอยู่ตรงนั้นอย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางความเงียบงันที่น่ากลัว กับความรู้สึกผิดที่กัดกินจิตใจอย่างไม่ลดละทุกความทะเยอทะยานที่เคยมี ทุกความมุ่งมั่นที่เคยตั้งใจไว้ ตอนนี้มันกลับกลายเป็นเพียงเศษซากปรักหักพังที่ฉันต้องแบกรับไว้คนเดียว ฉันรู้สึกไร้ค่าไร้ความสามารถและเป็นคนที่ควรได้รับการตำหนิทุกอย่าง การยอมรับความจริงมันเจ็บปวดกว่าการโกหกที่ล้มเหลวหลายเท่า ความผิดหวังของแม่ที่สะท้อนผ่านความเงียบนั้นมันหนักหน่วงกว่าคำด่าทอใดๆ ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมดิ่งลงไปในหลุมแห่งความผิดบาปที่ขุดขึ้นมาเอง และไม่มีทางปีนขึ้นมาได้เลยแม้แต่น้อย ความอับอายที่ถูกเปิดเผยความลับมันสาหัสกว่าที่ฉันคิดไว้มาก มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทอง แต่เป็นเรื่องของความไว้ใจ ความซื่อสัตย์ และความคาดหวังที่ฉันทำลายมันลงไปจนไม่เหลือชิ้นดี ทันทีที่คำสารภาพบาปหลุดออกจากปากของฉัน ภาพแรกที่ฉันจินตนาการไว้คือเสียงตวาดอ เสียงต่อว่าที่รุนแรงหรือแม้กระทั่งความโกรธเกรี้ยวที่แม่จะระเบิดออกมาใส่ฉัน เหมือนทุกครั้งที่ฉันทำเรื่องผิดพลาดหรือทำให้ท่านผิดหวังในอดีต ฉันเตรียมใจไว้แล้วสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านจะปลดปล่อยออกมาพอลึกต่อ แล้วฉันรู้ดีว่าฉันสมควรได้รับมันฉันได้เตรียมกำแพงบางต่อ ในใจไว้แล้วเพื่อรับมือกับพายุอารมณ์ที่กำลังจะถาโถมเข้ามา คิดว่าอย่างน้อยถ้าแม่ได้ระบายออกมาท่านอาจจะรู้สึกดีขึ้น และฉันก็จะได้แบกรับความรู้สึกผิดนี้ไปพร้อมพร้อมกับคำตำหนิที่ฉันคุ้นเคย แต่สิ่งที่แม่ทำกลับทำให้ฉันเจ็บปวดกว่าที่ฉันเตรียมใจไว้หลายร้อยหลายพันเท่า แม่ไม่ได้ตะคอกไม่ได้ขึ้นเสียงไม่ได้ตำหนิด้วยคำพูดรุนแรงแม้แต่น้อย ไม่มีแม้แต่ถ้อยคำไวยดดที่แสดงความโกรธเกรี้ยวหรือความผิดหวังอย่างชัดเจน สิ่งที่ฉันเห็นมีเพียงหยาดน้ำตาที่ค่อยๆไหลรินลงมาอาบแก้มที่เหี่ยวย่นของท่านอย่างช้าๆ มันเป็นน้ำตาที่ปราศจากเสียงสะอื้นอันดังแต่กลับเป็นเสียงสะอื้นเบาๆที่พยายามกั้นไว้จนไหลลงมาอย่างเงียบเชียบ ทว่าน้ำตาเหล่านั้นมันกลับหนักอึ้งและดังยิ่งกว่าเสียงกรีดร้องใดๆ ที่ฉันเคยได้ยินมาทั้งชีวิตมันดังก้องอยู่ในโสตประสาทของฉัน บีบรัดหัวใจฉันจนแทบแตกสลาย ความเสียใจของแม่มันหนักหน่วงจนฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงตรงหน้าฉันชออาตอทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะหยุดนิ่งไปหมดเหลือเพียงภาพใบหน้าของแม่ที่เปื้อนน้ำตา และความเงียบที่ทำหน้าที่เป็นเสียงสะท้อนความเจ็บปวดของท่าน มันไม่ใช่แค่ความผิดหวังในตัวลูกสาวที่ล้มเหลวอีกครั้ง แต่มันคือความผิดหวังที่ไร้เสียง เป็นความเจ็บปวดที่ซึมลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของท่าน และมันกลับก้องกังวานอยู่ในหัวใจ ฉันไม่รู้จบน้ำตาที่ร่วงหล่นของแม่แต่ละหยดนั้น มันเหมือนกับหยาดน้ำกรดที่หยดลงบนบาดแผลเปิดในใจของฉันกัดกร่อนจนเจ็บแสบไปหมด ฉันไม่สามารถทนมองภาพนั้นได้อีกต่อไป ฉันก้มหน้าลงต่ำ พยายามหลบเลี่ยงสายตาของแม่ แต่ภาพของท่านยังคงชัดเจนในหัวฉันความเงียบนั้นมันทรมานยิ่งกว่าคำด่าทอไวโดดเสียอีก เพราะมันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยคำถามที่ฉันไม่กล้าตอบ ความเงียบที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่ฉันไม่สามารถแก้ไขได้ และความเงียบที่บ่งบอกถึงบาดแผลอันลึกซึ้งในใจของแม่ที่ฉันเป็นคนก่อขึ้น น้ำตาของแม่ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินที่หายไป แต่ฉันรู้ดีว่ามันคือความสูญเสียครั้งแล้วครั้งเล่า ความสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวลูกสาวคนโตที่ท่านเคยภูมิใจ ความสูญเสียความหวังที่ท่านเคยฝากฝังไว้กับฉัน และความเจ็บปวดที่ต้องเห็นฉันจมดิ่งลงไปในวังวนแห่งความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม่ผู้หญิงที่มักจะเป็นเสาหลักทางอารมณ์ของครอบครัว ผู้ที่คอยปลอบโยนและเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับฉันมาตลอด ผู้ที่มีรอยยิ้มอบอุ่นและคำพูดอ่อนโยนเสมอมา วันนี้ท่านกลับนั่งอยู่ตรงหน้าฉันด้วยใบหน้าที่เปื้อนน้ำตา แววตาที่ว่างเปล่าราวกับจิตวิญญาณได้ถูกพรากออกไป มันเป็นภาพที่บาดลึกในใจฉันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นภายในใจฉันมันหนักหน่วงจนฉันรู้สึกเหมือนกำลังจะขาดใจ การเห็นแม่ร้องไห้อย่างเงียบต่อ แบบนี้มันโหดร้ายกว่าการที่ท่านจะกรีดร้องใส่ฉันเสียอีก เพราะฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อปลอบโยนท่าน ไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรเพื่อทำให้ท่านรู้สึกดีขึ้น หรือเพื่อเรียกความเชื่อมั่นของท่านกลับคืนมา ความรู้สึกผิดและความอับอายมันถาโถมเข้าใส่ฉันอย่างรุนแรงจนแทบจะยืนไม่ไหว ฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกบีบคั้นอยู่ใต้แรงกดดันมหาศาล ฉันอยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง อยากจะบอกแม่ว่าฉันขอโทษโจลิงลิง แต่คำขอโทษเพียงอย่างเดียวมันคงไม่พอที่จะเยียวยาบาดแผลที่ฉันสร้างขึ้นในใจของท่านได้เลย แม่ผู้ที่ไม่เคยร้องไห้ให้ฉันเห็นบ่อยนักท่านมักจะแข็งแกร่งเสมอ มักจะเป็นที่พึ่งให้ฉันเสมอ และการที่ท่านต้องมานั่งเสียใจเพราะการกระทำอันโง่เขลาของฉัน มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นลูกที่ไม่เอาไหน เป็นคนที่ไม่สมควรได้รับความรักหรือความเมตตาไวโดดอีกต่อไปแล้ว ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมดิ่งลงไปในห้วงลึกของความผิดบาปที่ไม่มีทางออก น้ำตาของฉันเองก็เริ่มไหลออกมาอย่างไม่ขาดสายปะปนไปกับน้ำตาของแม่ มันเป็นความรู้สึกสิ้นหวังที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนความผิดหวังในตัวเอง ความเจ็บปวดที่แม่ได้รับ และความกลัวว่าความสัมพันธ์ของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ความหวังที่เคยมีเลือนหายไปจนหมดสิ้น เหลือไว้เพียงความมืดมิดในใจที่ไร้ซึ่งแสงสว่างไวโดดมานำทาง แม่ไม่ได้พูดอะไรอีกเลย หลังจากนั้นเพียงแต่ปล่อยให้น้ำตาไหลไปเงียบบและนั่นเองที่ทำให้ฉันรู้ว่าความผิดที่ฉันก่อขึ้นมันใหญ่หลวงเกินกว่าที่จะให้อภัยได้ง่ายๆ และรอยร้าวในใจของแม่ที่ฉันได้สร้างขึ้นมานั้น มันคงจะไม่มีวันหายไปอย่างสมบูรณ์อีกแล้ว ทันทีที่คำสารภาพบาปหลุดออกจากปากของฉันพร้อมๆกับหยาดน้ำตาที่ไม่อาจกั้นได้อีกต่อไป ความรู้สึกผิดมหันต์ก็แล่นเข้าจู่โจมจิตใจฉันอย่างรุนแรงราวกับคลื่นยักษ์ที่ถาโถมเค อาศัยจนร่างของฉันสั่นเทิมไปหมด มันเป็นความรู้สึกที่หนักอึ้งเกินกว่าที่ฉันจะแบกรับไว้คนเดียวได้ พิมพ์คนนี้ทำอะไรลงไปอีกแล้ว คำถามนี้ดังก้องอยู่ในหัวฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไม่หยุดหย่อนราวกับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากภายในที่กำลังตำหนิการกระทำอันโง่เขลาของฉันอย่างไม่ปราณี ฉันทำให้แม่เสียใจอีกครั้งและครั้งนี้มันลึกกว่าเดิมหลายเท่า เพราะมันไม่ใช่แค่ความล้มเหลวในธุรกิจที่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง ไม่ใช่แค่เงินทุนที่พ่อแม่ช่วยสนับสนุนแล้วมันหายไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ครั้งนี้ฉันได้ก้าวข้ามเส้นบางบางที่ไม่ควรก้าวข้ามไปแล้ว ฉันได้แอบถอนเงินเก็บที่ท่านและพ่อหามาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานตลอดชีวิต เงินที่ตั้งใจจะเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน หรือเป็นทุนรอนให้ชีวิตของพวกเรามั่นคงในอนาคต เงินที่เปรียบเสมือนลมหายใจสุดท้ายของครอบครัวฉันได้ขโมยมันไปจากพวกท่าน ความจริงข้อนี้มันตอกย้ำให้ฉันเห็นถึงความผิดบาปที่ตัวเองก่อขึ้นอย่างชัดเจนที่สุด มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นคนไร้ยางอายเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ และเห็นแก่ตัวที่สุดฉันทำไปเพื่ออะไร ก็เพื่อความหวังโง่ตอที่คิดว่าจะพลิกสถานการณ์ที่ย่ำแย่ของธุรกิจให้กลับมาดีขึ้นได้ ความหวังที่ฉันยึดมั่นถือมั่นมาตลอดว่ามันจะต้องสำเร็จแต่กลับกลายเป็นเพียงภาพลวงตออาที่หลอกล่อให้ฉันเดินเข้าไปในหลุมพรางแห่งการทำลายตัวเองและครอบครัวให้ลึกขึ้นไปอีกก็ความหวังที่ฉันใช้เป็นข้ออ้างเพื่อปล้นชิงความมั่นคงของคนที่รักฉันที่สุด มันช่างเป็นความคิดที่บ้าบิ่นและเห็นแก่ตัวอย่างที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะคิดได้ ความอับอายแผ่ซ่านไปทั่วทั้งตัวฉันราวกับไฟที่เผาผลาญผิวหนังให้ร้อนระอุ มันไม่ใช่ความอับอายที่คนภายนอกจะมองเห็น แต่เป็นความอับอายที่กัดกินอยู่ภายในจิตใจ กัดกินทุกส่วนของความเป็นฉันจนรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังมอดไหม้ไปกับเปลวไฟแห่งความผิด บาปฉันรู้สึกเหมือนเป็นขยะที่ไร้ค่าเป็นความล้มเหลวที่แท้จริงของครอบครัวนี้ ไม่ใช่แค่ลูกสาวคนโตที่ไม่ได้ดีอย่างที่พ่อแม่คาดหวัง แต่เป็นคนที่ทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจทำลายความสุข และความมั่นคงของคนที่ให้ชีวิตฉันมาฉันไม่สมควรได้รับความรักความไว้ใจ หรือแม้แต่ความห่วงใยจากท่านเลย ทุกคำพูดที่ฉันเคยได้ยินจากพ่อและแม่เกี่ยวกับความภาคภูมิใจในตัวฉัน มันกลับกลายเป็นเสียงหัวเราะเยาะเย้ยที่ดังก้องอยู่ในหัวฉันอย่างไม่หยุดหย่อน มันตอกย้ำว่าฉันไม่คู่ควรกับความเมตตาไวดดที่ท่านมอบให้มาตลอด ภาพน้ำตาที่ไหลรินลงมาอาบแก้มของแม่มันช่างเจ็บปวดเสียจนฉันแทบขาดใจ มันไม่ใช่แค่ภาพที่เห็นด้วยตา แต่เป็นความรู้สึกที่ทะลุทะลวงเข้ามาถึงก้นบึ้งของหัวใจฉัน ความเงียบของแม่หลังจากที่ฉันสารภาพมันช่างน่ากลัวกว่าคำด่าทอไวดดเสียอีก มันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ฉันสร้างขึ้น มันบ่งบอกว่าคำขอโทษเพียงอย่างเดียวที่ฉันพูดออกไป มันคงไม่พอที่จะเยียวยาบาดแผลที่ฉันสร้างขึ้นในใจของท่านได้เลย น้ำตาของแม่แต่ละหยดนั้นมันไม่ใช่แค่การแสดงออกถึงความเสียใจ แต่มันคือการประกาศว่าความเชื่อใจที่ท่านมีให้ฉันได้แตกสลายลงไปแล้วอย่างสมบูรณ์ และยากยิ่งนักที่จะประกอบขึ้นมาใหม่ให้เป็นรูปเป็นร่างได้เหมือนเดิม ฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกบีบคั้นอยู่ใต้แรงกดดันมหาศาล ความผิดที่ฉันก่อขึ้นมันใหญ่หลวงเกินกว่าที่ฉันจะเข้าใจได้ทั้งหมดในตอนนี้ แต่ฉันรู้ว่าผลกรรมของการกระทำครั้งนี้มันจะติดตามหลอกหลอนฉันไปตลอดชีวิต ไม่ว่าจะคำขอโทษจะออกมาจากปากฉันอีกกี่ครั้ง หรือฉันจะพยายามทำดีเพื่อชดเชยมากแค่ไหน มันก็คงไม่อาจลบล้างความผิดมหันต์ครั้งนี้ไปได้เลยแม้แต่น้อย รอยแผลที่ฉันสร้างไว้ในใจของแม่มันลึกเกินกว่าจะหายสนิท และรอยร้าวในความสัมพันธ์ของเราก็คงจะไม่มีวันสมานกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว ฉันได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยมือของฉันเอง ทำลายความฝัน ความหวัง และความมั่นคงของครอบครัว และที่เลวร้ายที่สุดคือ ฉันได้ทำลายหัวใจของผู้หญิงที่รักฉันที่สุดในโลก ความรู้สึกผิดและความอับอายนี้มันกัดกินฉันจากภายในสู่ภายนอก ทำให้ฉันไม่เหลือชิ้นดี มันเป็นตราบาปที่จะติดตัวฉันไปตลอดกาล ในตอนนั้นฉันรู้ซึ้งถึงความจริงข้อหนึ่งอย่างถ่องแท้ ความไว้วางใจที่แม่มีให้ฉันมันได้แตกสลายลงไปอีกขั้นแล้ว ไม่ใช่เพียงแค่รอยร้าวและกบที่สามารถซ่อมแซมได้ด้วยกาวบางตอ แต่มันคือการพังทลายของกำแพงที่เคยเป็นรากฐานอันมั่นคงของความสัมพันธ์ของเรา รากฐานที่สร้างขึ้นมาด้วยความรักความเชื่อมั่นและความผูกพันอันยาวนานนับตั้งแต่ฉันจำความได้ ตอนนี้มันได้พังทลายลงไปจนไม่เหลือชิ้นดี ยากที่จะประกอบขึ้นมาใหม่ให้เป็นรูปเป็นร่างได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ความรู้สึกนี้มันกัดกินใจฉันอย่างรุนแรงยิ่งกว่าความเจ็บปวดทางกายใดๆ ที่ฉันเคยประสบมาสายสัมพันธ์ที่เคยแน่นแฟ้นระหว่างแม่กับฉัน มันถูกกรีดเป็นบาดแผลลึกเกินกว่าจะเยียวยาบาดแผลที่ไม่มีวันหายสนิท และคงจะทิ้งรอยแผลเป็นที่มองไม่เห็นไว้ในใจของเราทั้งคู่ไปตลอดกาลฉันไม่รู้เลยว่า จะต้องใช้เวลานานแค่ไหนหรือจะต้องทำอะไรบ้าง ถึงจะทำให้สายตาของแม่กลับมามองฉันด้วยความเชื่อมั่นได้อีกครั้ง แววตาที่เคยเต็มไปด้วยความหวังและกำลังใจ ที่ตอนนี้กลับกลายเป็นเพียงความว่างเปล่าและความผิดหวัง ฉันรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่กลางทะเลทรายอันเวิ้งว้างโดดเดี่ยวไร้ซึ่งทิศทาง และไร้ซึ่งความหวังใดๆ ในความเงียบสงัดที่ปกคลุมห้องรับแขกนั้นหลังจากที่แม่หยุดสะอื้นและเช็ดน้ำตา ฉันรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้คนเดียวอย่างสมบูรณ์ ในความมืดมิดของความผิดที่ตัวเองก่อขึ้นมา ภาพใบหน้าเปื้อนน้ำตาของแม่อย่างคงติดตาฉันไม่ไปไหน ความรู้สึกผิดมันถาโถมเข้าใส่จนฉันแทบจะหายใจไม่ออก ฉันมองเห็นเพียงความล้มเหลวของตัวเองสะท้อนอยู่ในทุกมุมห้องรับแขกแห่งนี้ ฉันได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ครอบครัวเราสร้างสมมาทำลายความฝัน ทำลายความเชื่อใจ ทำลายความสุขและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ฉันได้ทำลายหัวใจของผู้หญิงที่รักฉันที่สุดในโลก และในตอนนี้ฉันก็ต้องเผชิญหน้ากับความโดดเดี่ยวที่เกิดขึ้นจากความผิดของตัวเอง และที่เลวร้ายไปกว่านั้น คือความหวาดกลัวที่ก่อกุมจิตใจฉันไว้แน่นเกี่ยวกับปฏิกิริยาของพ่อ หากท่านรู้เรื่องนี้พ่อธนากรเสาหลักของครอบครัวชายสูงอายุที่ยึดมั่นในประเพณี ให้ความสำคัญกับเกียรติยศและฐานะทางการเงินเป็นที่สุด ท่านทุ่มเทแรงกายและใจในการสนับสนุนฉันในช่วงเริ่มต้นธุรกิจแต่ความล้มเหลวซ้ำซากของอฉันได้ทำให้ท่านสูญเสียความอดทนและความเชื่อมั่นในตัวฉันไปเกือบหมดแล้ว และนี่ไม่ใช่แค่ความล้มเหลวทางธุรกิจแต่มันคือการทรยศต่อความไว้วางใจ การขโมยเงินเก็บของครอบครัวการกระทำที่ฉันรู้ดีว่าพ่อไม่มีวันยอมรับได้ ฉันจินตนาการถึงใบหน้าของพ่อเมื่อท่านได้รู้ความจริงแววตาที่เคยเต็มไปด้วยความพาคบ อูมิใจในตัวลูกสาวคนโตคงจะเปลี่ยนเป็นความผิดหวังอย่างถึงที่สุด ท่านอาจจะมองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยาม หรืออาจจะโกรธเกรี้ยวจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ฉันรู้ว่าท่านมีความคาดหวังสูงต่อลูกๆ โดยเฉพาะกับฉันที่ท่านเคยฝากความหวังไว้มากที่สุด และการที่ฉันทำลายความคาดหวังเหล่านั้นด้วยการกระทำที่เลวร้ายเช่นนี้ มันคงจะทำให้หัวใจของท่านแตกสลายความผิดหวังของท่านคงจะหนักหน่วงกว่าแม่หลายเท่า เพราะพ่อเป็นคนที่ไม่เคยแสดงออกทางอารมณ์มากนัก แต่ความเงียบของท่านนั้นมันน่ากลัวและกดดันยิ่งกว่าคำด่าทอไวโดดเสียอีก ความคิดที่ว่าพ่อจะต้องผิดหวังในตัวฉันอย่างแสนสาหัส มันยิ่งเพิ่มพูนความทุกข์ระทมในใจฉันให้มากขึ้นไปอีกหลายเท่า มันเป็นความรู้สึกที่บีบคั้นหัวใจฉันจนแทบจะแหลกสลาย ฉันไม่รู้จะทำอย่างไร จะเผชิญหน้ากับท่านได้อย่างไรจะพูดอะไรเพื่ออธิบาย หรือจะขอโทษอย่างไรให้ท่านให้อภัยได้ฉันมองเห็นเพียงอนาคตที่มืดมิด ไร้ซึ่งแสงสว่างไวดดความสัมพันธ์กับพ่อคงจะไม่ใช่แค่มีรอยร้าว แต่คงจะพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง และความสัมพันธ์ในครอบครัวที่เคยอบอุ่นของเราก็คงจะไหว มอมีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกต่อไปแล้ว ความกลัวความรู้สึกผิดและความอับอายมันถาโถมเข้าใส่ฉันอย่างไม่หยุดหย่อน ฉันรู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่งลงไปในห้วงลึกของความสิ้นหวังที่ไม่มีทางออก ไม่มีทางปีนขึ้นมาได้เลย แม้แต่น้อยรอยแผลในใจของแม่ที่ฉันสร้างขึ้น และความผิดหวังของพ่อที่กำลังจะเกิดขึ้น มันจะกลายเป็นตราบาปที่ฉันต้องแบกรับไว้ตลอดชีวิต ฉันรู้แล้วว่าชีวิตของฉันคงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วรอยแผลนี้จะติดตามฉันไปตลอด ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตามความหวังทั้งหมดที่เคยมี มันได้มอดดับลงไปพร้อมพร้อมกับความเชื่อใจที่ฉันทำลายมันลงไปในวันนั้น วันนี้ฉันต้องแบกรับความจริงอันหนักอึ้งนี้ไว้กับตัว และมันได้ทิ้งรอยแผลเป็นที่ไม่มีวันจางไปจากใจฉันเลย ความสัมพันธ์ของเราคงไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ฉันทำลายความหวังของแม่ไปอีกครั้ง และครั้งนี้มันเจ็บปวดเหลือเกิน ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับรอยร้าวในใจนะคะ หวังว่าทุกเรื่องราวจะทำให้เราเข้าใจกันและกันมากขึ้นพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ